นี่วิวสวยมาก
เป็นชุดใหญ่ให้
อาหารอาข่านะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่อาข่าเนาะเอาชาวมา
ใช่ค่ะ ตอนเช้าก็ข้าวต้มพร้อมกาแฟดริปค่ะ
โอ้ใช่
อากาศดีๆด้วยค่ะ
ถ้ามีแต่เสาไฟ ถ้ามีแต่เสาไฟฟ้าไม่มีสายไฟคือ มิงกะลาบะ แต่ถ้านี่ ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะเพราะมันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะคนก็สัญจรไปมาได้ค่ะนี่ ทางชันทางแคบ โค้งโค้งโค้ง ใช้กาแฟ ม่อนผาฮี้ อันนี้คือ ที่เราจะไปนี่ก็คือผาฮี้แต่ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋ออันนี้คือม่อนผาฮี้ มันก็จะมีที่เที่ยวเนาะ แล้วแต่ว่าใคร ดูมาว่าอยู่ตรงไหน ม่อนผาฮี้ อ๋อนี่ไงนี่ไงผาฮี้ ว้าว โอ้ บ้านผา ฮี้ ทางโค้งลงเขาลาดชัน ที่จอดรถ <laughs> เราจำได้ตรงนี้คือพี่จองเขาคันแลนเคยมา บ้านผาหมีมานอนโฮมสเตย์ตรงนี้ บ๊ายบาย <laughs> โอ้คนเยอะจริงเนาะ ไม่มีที่จะโอ้ตรงนี้ออกพอดีเลย นี่ ตรงนี้ลงไปทางไหนขึ้นไปทางไหนได้ นี่เป็นร้านกาแฟ แล้วก็เป็นที่พักได้ด้วยทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเที่ยวหมู่บ้าน สวัสดีผาฮี้อ๋อเป็นร้านกาแฟแล้วข้างล่างเป็นที่พัก สวยมากเลยทุกคนดู สวยมากเลยทุกคน สวัสดีผาหมี สวัสดีผาฮี้ ต้นน้ำผาฮี้ ตรงนี้ลุงดูซิเดี๋ยวเราไปนั่งร้านไหนดี
แล้วแต่ดูเอา
ตรงนี้
จะเอารถลงไปไหม
ไม่ต้องอ่ะเดินเที่ยวหรือว่าจะลง ถ้าเราจะไปตรงนี้ก็ต้องรถไป โอ้สวยมากเลย จริงว่าถ้าจะมีสองอย่างก็คือไม่ร้านตรงนี้ก็ร้านตรงนี้เราไปสวัสดีผาฮี้นี่ดีกว่านี่ชอบดีนี่สวยดี ต้นตำรับผาฮี้ ทุกคน อยากจะบอกว่า สวยมากลุงดูสิ โน่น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 ดูตรงนู้น ดูไอมันขึ้นมา โอ้โหถึงว่า
นั่นไงที่เมื่อกี้ที่บ้านม่อนผาฮี้ถ้าลงไปก็อยู่ตรงนั้น
อ๋อที่แยกเข้ามาเมื่อกี้นั่นน่ะที่เขาบอกว่าม่อนผาฮี้นั่นน่ะ
ใช่ ใช่นั่นไง
รู้สึกว่าเราจะตามรอยพี่จองคแลนมา จำได้ว่าตอนนั้นดูคลิปเขาจอดรถตรงนี้แหละนี่ทุกคน สวยมากเลยเดี๋ยวเราไปนั่งหาร้านกาแฟเนี่ย มีที่พักด้วยมีที่พัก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 โอ้โหมาช่วงฤดูฝนนี่สวยมากเลย เอาไปนั่งร้านไหนดีนี่อันนี้ก็จะสูงนิดนึงสวัสดีผาฮี้อันนี้ต้นตำรับกาแฟผาฮี้ ไปตรงไหนดี จะเอารถลงมาไหมหรือเดินไหว เดินไหวไหมล่ะ และแล้วแบตเราก็เต็มถ่ายได้น้อย อยากจะบอกทุกคนว่า เจ้าของรองเท้าอยู่ที่ไหนรองเท้าหน้ารถใครเจาะใครถอดรองเท้าไว้กรุณามารับด้วย
บ้านผาฮี้เวลานี้นะครับ
สวยจริงๆ
ตอนนี้ก็3 โมงกว่าๆเกือบ4
สวยมาก
โมงแล้ว
อันนี้เป็นผาฮี้นี่เป็นบ้านชนเผ่าอาข่าเนาะลุงสุขเนาะ
ไม่รู้
ผาฮี้เป็นอาข่าอาปุชมา บ้านผาฮี้ดีว่าฝนไม่ค่อยตกแล้ว บรรยากาศดีขนาดทุกคน ห้ามรถเข้าอันไหน ตรงไหน
รถก็จอดเต็ม
อาจจะเป็นบางช่วงมั้ง ซอย2ค่ะเราไปซอย2ต้นตำรับผาฮี้โรงคั่วกาแฟกาแฟผาฮี้กาแฟผาฮี้ผาฮี้โฮมสเตย์สวัสดีโฮมสเตย์ นี่ไงเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนี่ เดินลงมาตรงนี้ เราไปที่สวัสดีผาฮี้ หรือว่าต้นตำรับผาฮี้ เอาใกล้ๆเนี่ยเนาะลุงเนาะ สวยมากเลยทุกคน วันนี้พา FC มาเที่ยวผาฮี้ โอ้โหดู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 ทุกคน เชิญเลย ฮะ อ๋อห้องน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ขึ้นไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวน้องไปเข้าห้องน้ำก่อน
จะเอากาแฟอะไร
ขึ้นไปนั่งดู รอ เดี๋ยวถามเรื่องที่พักก่อน ที่พักที่นี่คือคิดเป็นหัว
ใช่ค่ะคิดเป็นรายหัวราคาเริ่มต้นที่คนละ900บาทค่ะ
มีอาหาร
มีอาหารสองมื้อมีมื้อเย็นมื้อเช้าค่ะ
อ๋อ
มื้อ
มื้อเย็น
แต่ถ้า
เย็นก็จะเป็นอาหารพื้นบ้าน
เป็น
ใช่ใช่
เราจะเป็นชุดใหญ่ให้
อาหารอาข่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่อาข่าเนาะอ๋อเป็นชาวม้าเออ
ใช่ค่ะ ตอนเช้าก็ข้าวต้มพร้อมกาแฟดริปค่ะ
โอ้ ใช่
อากาศดีๆด้วยค่ะวิวสวย
ใช่ถ้าหน้าหนาวต้องจองล่วงหน้าก่อน
ใช่ค่ะต้นจองล่วงหน้า
แต่พี่ว่าหน้าเนี้ยสวยที่สุด
ใช่สวยค่ะ
เออ
ได้เจอหมอกได้เจอฝนแล้วก็ธรรมชาติก็สีเขียวค่ะ
ใช่
แต่ถ้าหน้าหนาวเราก็จะได้อากาศเย็นแต่บางทีเราก็จะไม่ได้เจอหมอกค่ะ
อืม เพราะว่าพี่เคยผ่านมาแต่พี่ไม่เคยเที่ยวครั้งนี้ครั้งแรกแล้วว่าโอ้สวยแล้วมี
ค่ะ มีโอกาสต้องมานอนพักแล้วก็สัมผัสบรรยากาศแบบอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวจะมานอน
ดีมากค่ะ
เดี๋ยวจะมานอนครั้งหน้าครั้งหน้า
ครั้งหน้าครั้งหน้า
ค่ะ
ครั้งหน้าพอดีครั้งนี้นอนนู่นน่ะในเมืองเชียงรายแล้วก็เดี๋ยวมีธุระไปแล้วเดี๋ยวมา
ค่ะ
อ๋อจองล่วงหน้าได้
ได้ค่ะเบอร์โทรตามนี้เลยค่ะสวัสดีผาฮี้โฮมสเตย์
วิวสวยมากเลยเนาะ อ๋อสวัสดีผาฮีโฮมสเตย์นี่จองได้ 900
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าสนเนาะอาหารสองมื้อ
ใช่ค่ะคุ้มมากค่ะแล้วก็อากาศแค่วิวบรรยากาศก็คุ้มแล้วค่ะ
คุ้ม ใช่อากาศดีมากเลยโอเค
ค่ะดีมากๆค่ะ
ทีนี้ถ้า
ขอบคุณ
ยิ่งเราอยู่ด้านบนสุดคือเห็นวิวหมู่บ้านหมดเลย
อืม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 
มานอนพี่เอารถไปจอดตรงไหน
จอดด้านข้างที่พักได้ค่ะหรือว่า
อ๋อ
อืม
ถ้ารถด้านข้างที่พักตรงนี้เต็มก็จอดลานจอดก็ใกล้ๆเองค่ะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ค่ะ
เคยเห็นพี่จองคาแลนเขาก็มาจอดข้างบนนี่
ใช่ค่ะเขาก็แวะมากินกาแฟถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ
ใช
เคย่มาทำงานแถวนี้ตั้งแต่ปี32
ค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่เคยแวะลง
นี่
ไม่เคยแวะมาเลย
มา
ใช่ อันนี้ครั้ง
ผ่าน มาผ่านไปตอนที่หนึ่งที่สองก็ผ่านเส้นนี้
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
ไม่คิดว่ามีหมู่บ้านผาฮี้ใช่ไหม
นี่รู้ตั้งแต่ปี
มี
สวยมากโอ้โหทุกคนอากาศ
32 เที่ยวอยู่นี่
เย็ นขอบคุณ
ตาม
หลายปี
ค่ะ
สบายเลยค่
เป็น 10 ปี
ค่ะ
ะไว้มาเที่ยวกันได้นะคะ
มาแน่นอนเดี๋ยวจะจองไว้
ค่ะ
เที่ยวอยู่แถวนี้
ทุกคนจะบอกว่า ตรงนี้คือหมู่บ้านผาหมี ต้องให้มาดูของจริงก่อน เพราะของจริงจะสวยมาก ตรงวิวนี่ก็จะเห็นหมู่บ้าน ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีหมู่บ้านดั้งเดิมเมื่อก่อนสมัยก่อนมันจะเป็นหมู่บ้านแบบนี้ เห็นไหมตรงที่เป็นหญ้าคาแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้เป็นหมู่บ้านแบบ ท่องเที่ยวแล้วก็จะเป็นห้องพักเป็นโฮมสเตย์เมื่อกี้น้องที่นี่เขาบอกว่ามาพักได้หน้าหนาวก็ต้องจองล่วงหน้าอันนี้เรามานั่งที่ตรงสวัสดีผาฮี้ค่ะ เขาคิดเป็นรายหัวหัวละ900ต่อคนหนึ่งคน900 บาทพร้อมอาหารเช้าอาหารเย็น จะสั่งเพิ่มก็ได้ที่นี่ที่พักมีค่ะคล้ายๆเป็นโฮมสเตย์เขาตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีแต่ว่า นู่นก็มีอยากจะบอกทุกคนว่า ต้องมาดูค่ะบรรยากาศสวยมากมาหน้าฝนเนี้ย สวยจริงๆอ่ะให้ทุกคนดูบรรยากาศไปก่อน เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศในร้านด้วยนี่อันนี้คือร้าน สวัสดีผาฮี้ ก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้ มันจะมีด้านบนอีกนะเมื่อกี้เราอยู่ด้านบนดู สวยมากเลย ดูแบบ เดี๋ยวต้องมา โอกาสมานอนแล้วก็ถ่ายบรรยากาศตอน เช้าตอนเย็นตอนกลางคืนให้ FC ดูทุกคน สวยมากผาฮี้ แดดออกตอน 4:30 สวยมากเลยทุกคนแดดออกแล้ว ต้องมาดูของจริง ต้น
เราก็อ้อมขึ้นมา
ไหนนะตรงไหนนะ
ลง
ธาตุดอยตุง
ยังไงตรงเนี้ย
อ๋อ
พระธาตุอยู่ตรงนี้
พระธาตุอยู่ตรงที่สูงสุดนี่นะ
อ่า
ถ้าเรานั่งตรงนี้เราก็จะเห็นพระธาตุดอยตุง แล้วเราก็อ้อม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 มาตามนี้ตามสันเขา
พระธาตุดอยตุงอยู่ตรงนี้อันนี้ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
ตรงนี้
อันนี้
วัด
วัดน้อยอ่ะข้างล่าง
อ๋อดอยช้างมูบ
อยู่ข้างนอกอยู่
อยู่ตรงนี้
เนี่ยดอยช้างมูบ
เรา เมื่อกี้เรามาตามสันเขานี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ดูสิดูสิโอ้โห
สวยมาก
ใช่ต้องให้
กำลังแดดไง
ท้องฟ้าเปิดเนี่ยสวยมากเลยทุกคนดูสิถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมโอ้ทุกคน
อืม
จะบอกว่างามแต้ๆเจ้า ผาฮี้ ยามแลงตอนนี้อากาศเปิดอันนี้ชิงช้าประจำหมู่บ้าน นี่คือทางเข้าหมู่บ้านผาฮี้ โอ้งามขนาด อยากให้ FC ทุกคนมาพอเจ้า งามแต๊ะ เย็นเย็นอากาศก็ดี โอ้สวยมากเลย ต้องให้ทุกคนมาดูภาพจริงเห็นตัวเราไหม ถ่ายตรงนี้สวยไหม มุมนี้สวยไหม ถ่ายเข้าไปในร้านในร้านก็สวยนะ โอเคหรือยัง ผาฮี้สวัสดีผาฮี้กาแฟอาหารเครื่องดื่ม ว้าวว้าว ตรงนู้นก็เป็นต้นตำรับผาฮี้
ไปออกกำลังกาย
แล้วไปออกที่ไหน วิ่งวิ่งวิ่ง บรรยากาศสวยจริง นี่สวัสดี ต้องเดินเที่ยวในหมู่บ้าน เราดูตรงนี้อันนี้คือชิงช้าเลยนี่ทุกคน ถ้าเราดูไกลๆว่ามันจะเล็กนิดเดียวแต่จริงๆแล้วโหมันใหญ่มากเหมือนต้นไม้ไงสี่ต้นเลย โอ้ตรงนี้มีขายของด้วย ร้านค้าเราไม่ได้มาเดิน ไว้เราค่อยมาเดิน วันนี้เรานั่งอยู่ร้านกาแฟนานไปหน่อย เราต้องรีบลงไปเพราะเดี๋ยวมันจะค่ำตัดต้นไม้ ต้นอะไรไม่รู้ โอ้ นี่เป็นห้องต้นอย่างเจ้า ต้นหูกระโจงมันก็ใจเนาะ แม่นเนาะเออแล้วตัดมาได้อย่างเสามันงามนะ
มันเยอะกิ่งมันเยอะนักแล้วมันห้อย
อ๋อ ต้องให้ตัดแต่งให้มันออกใหม่ นี่ไง ต้นหูกระโจง ดอกอะไรสวยจังนี่ความงามตามธรรมชาติ นี่ไง โอ้โอ้โอ้ทำอะไรเจ้าหนุ่มน้อยมาตาครบ นี่ ดูเด็กๆขึ้นต้นไม้ นี่ไง นี่คือหมู่บ้าน มันจะมีป้ายว่าบ้านผาฮี้ บ้านผาค่ะ นี่ เด็กๆก็จะเล่นฟุตบอลกัน โอ้โห ต้นไม้ใหญ่จังเลย สูงมากเลยนะเนี่ย จุ่มอ้าว เตะเลย ตึง อ้าวส่องแล้วค่ะ เด็กก็จะมีลานจอดรถนี่แหละ ที่เล่นสนามฟุตบอลสำหรับคลิปดอยผาฮี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะลงไป ทุกคน ตอนนี้เราออกจากหมู่บ้านผาฮี้แล้วค่ะ วนออกมานี่ก็มีที่พักเยอะเลย มีโฮมสเตย์ มีที่พักน่าพักมากโอ้นี่ ตอนนี้เรากำลังจะวนลงจาก
สวรรค์เก้าชั้น
โอ้สวรรค์เก้าชั้นอีกอะ
จะวนประมาณ9 รอบ
อ๋อเขาเรียกว่าสวรรค์เก้าชั้นอบุธมา
ทาง
น้องนะเขาบอกว่าทางนี้ทำตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่นะจะลงทางแม่สายเนาะเมื่อเช้าเราขึ้นทางดอยตุงขึ้นทางห้วยไคร้ตอนนี้เราวนลงทางแม่สายไปทางผาหมี
นี่ขนาดลงเกียร์สองแล้วเนี่ย
โอ้โอ้
ต้องเบรกตลอด
เบรกตลอด สันเขา แต่กาแฟอ อร่อย ไม่แพงนะคะ กาแฟแก้ว 40-50 บาท คุ้มค่าที่ขึ้นมาข้างบน ถ้าเป็นกาแฟ คั่วสดก็กิโลละ700สั่งได้อ๋อ เป็นพม่าหรือเปล่าหรือไทย
ใส่มา
เอาเหรอ ทางโค้งขึ้นเขานะคะ นี่ดูทางดูทางดูทาง นี่ ตื่นเต้นตื่นเต้น มาทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้ง มันก็จะมีด่านตลอดเนาะด่านทหารเนาะ ก็จะชาวบ้านก็สัญจรกันไปมา เด็กๆก็ไปเรียนหนังสือกัน ข้างหน้าทางโค้งโปรดระมัดระวัง โค้งจริงไหมนี่จริง
มานอนว่าขึ้นตั้งแต่นี้นี่กันได้
นี่มันก็บ้านผาหมีวิวสวยมาก เขาเคยผ่าน นี่บ้านผาหมีเนาะ
อืม ถ้าผมไปไม่สาย
เอาไปตั้งไหน
ต้องไปต่อสายเลย
อ๋อ นี่ไปแม่สาย เอาได้ลงตั้งแม่สาย เอาไปตั้งแพร่
เพราะเขาจะลงตั้ง
จันกระผัด
จันกับพักเลย
ภูคุมะ
มาโอ้เข้ามา
อ๋อ นี่เราลัดหมู่บ้านผาหมีไปเจ้าทางแคบมากเลยสิทุกคน
ลงเกี่ยวเลย
อันนี้คือทางผ่าน ถ้าอยากไปตำบลดอยนี่คือไป ลงแม่สาย อันนี้ โตพาโฮมสเตย์ อันนี้คือหมู่บ้าน ผาหมีอ้าวร้านอาหาร โอ้ไม่ใช่หมู ว้าวว้าวว้าวดูทางดูทางดูทาง นี่คือ โอ้ดูดอย
สวยไหมจ๊ะ
สวยสิจ้ะนี่บ้านผาหมี ทุกคนดู นี่วิวสวยมาก ศูนย์พัฒนาเด็กบ้านผาหมีดูทางโค้งทางโค้ง วนลงมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห ที่เราอยู่ข้างบนปูด วนลงมาเพ่ นี่ก็เป็นร้านกาแฟเป็นที่พักเนาะ หรือว่าก็จะเป็นโฮมสเตย์เยอะ วนลงเมื่อกี้เราอยู่บนดอยพุ่นนะ เราก็วนลงมานะนี่ทุกคน วนลง วนลง หุบเขาวงกตเหมือนหนังจีนอะ มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะนี่ FC ลองมาสัมผัสดู หุบเขาวงกตจริงๆ ดูสิดูสิบนลงหมู่บ้านผาหมี สวยมากๆ ผานี่ใหญ่ๆเนาะ มันคงมีหมีเนาะสมัยก่อนเนาะ
อืม
หรือว่าสมัยนี้ก็มีอยู่
นี่แหละหมู่บ้านข้าวเยอะสิ่งที่ดีจริง โอ้บ้านตรงเนี้ย
เอา นี่กาแฟมีเยอะแยะ กาแฟดอยผาหมี มาเที่ยวชุมชนแถวนี้เป็นแหล่งเที่ยวชุมชน เด็กๆ ลงมา โอ
เป็น้เจ้าพ่ออุปถัมภ์มา
ท้องฟ้างามงาม ท้องฟ้าสวยขนาดตั้งแต่เนี้ย
สมเด็จไพศาล Sook Sj เบิกบาน มีเมาเทนโอ้
ผาหมีเมาเทน โอ้โห ดูผานี่สวยขนาดทุกคน นี่ไง แสดงว่าเมื่อก่อนแถวนี้มันมีหมีอยู่ เลยตั้งชื่อว่าบ้านผาหมีนี่ไงหมีเจอหมีแล้วเจอหมีแล้วนี่ไง
ดู หมีตัวนี้สิครับ
นี่ใครอย่าไปหลงเข้าไปนะ มันต้องมีหมีจริงๆอะเนาะประสุกเนาะมันอยู่ตามในผาใน
นี่ครับ
เนี่ยเพราะดอยมันใหญ่มาก นี่ไง อันนี้คืออะไรคะ วัด
สำนักปฏิบัติธรรม
สวยมากทุกคนนี่เราลงมาจากบนดอยปูน เนี่ยดูมันใหญ่มากเลยผาหมีนี่ต่อกับดอยนางนอนนั่นหรือเปล่าลูก
ไม่ใช่
อืม
นี่ก็ดอยนางนอนแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยคือดอยนางนอนอ่ะ
อ๋อ
ทางนู้นมองมาจะเห็นว่าเป็นนางนอน
อ๋อ ด้านหลัง
แถวนี้จะเป็นช่วงคอช่วงปากอ่ะ
อ๋อ แต่ทางนี้ด้านหลังทางนี้เขาเรียกว่าดอยผาหมีแต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งแม่สายดูเขาเรียกว่าดอยนางนอน
เออ อืม
โอ้โห
อยู่ประมาณช่วงปากช่วงคอแถวเนี้ย
ใหญ่มาก อืม มันเป็นดอยแบบหลายลูกเนาะ นี่ก็ออกมาที่ แยก
อะไรนะที่เราเข้าไปเที่ยว
พามิโอ
อันนี้อยู่ตรงนั้น